หลุม นี่คือแบบหลุมครับรัศมีสามสิบองศา นะครับ รับหนักได้ประมาณสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ห้ามเกินหกองศานะครับเติมถ้าเกินแล้วมันจะมันจะหลุด ถูกไหมครับประมาณสามองศา นะฮะสมอหลุมนะครับ เพศที่สองสมอบกนะครับ การฝังเสานั้นต้องสองในสาม หกสิบองศา ต้นหนึ่งนั้นจะรับน้ำหนักได้ประมาณสามร้อยห้าสิบกิโล ถ้าสองต้นก็คูณไป รัศมีหกสิบองศา นะครับ สามารถรับน้ำหนักสิ่งที่เราจะเช่นกางเต็นท์ผูกอะไรต่างๆกันไม่ให้ลมตีขึ้นอะไรเงี้ย นะครับเป็นต้น ทีนี้การฝังเสาน้ำต้องใช้เสาประมาณหนึ่งนิ้วที่ปากกลางหนึ่งนิ้ว ถ้าเป็นพวกไม้ยูคาเนี่ยนะ ฝังเสา นะครับยูคา เข้าใจครับ ส่วนสมอเพศหนึ่งสองสามก็แบบเดียวกัน หกสิบองศา รับหนักได้สามร้อยห้าสิบกิโลเหมือนกันก็คูณไป รับหนักได้มากขึ้น
ประกบ
นะครับสามเสา นะครับ
ครบสามอัน
นะ อ่านี่นะเรียกสองเสาสี่เหลี่ยมตัน ถ้าสองเสาสี่เหลี่ยมตันสามก็ตันครึ่งหรือสองเสา
ไม่สนใจแต่หมอบอกดูไอ้รุ่นลูกวิ่งกันซะแล้ว
อ่า ส่วนสมอบกธรรมชาติก็คือที่เราหาได้ตามต้นไม้นั่นแหละเห็นไหมครับ ที่เราผูกอะ แค่นั้นเอง นะครับเข้าใจนะฮะสมอบกสามประเภทแบบหลุม นะครับ แบบเสาบก นะฮะบกนั่นก็รับหนักได้สามร้อยห้าสิบกิโล ต่อต้นเดียวนะฮะสองก็คูณมา แต่รัศมีต้องหกสิบองศา
อ่า
นะครับหกสิบ
แล้วแต่ละเงื่อน
อ่าเงินนี้ก็เงินเขาก็จะผูกเป็นเรื่องตามั่งเรื่องแล้วแต่
อ่ะ อันนู้น
อ่า อ่าหมอนะครับ อ่ะโอเคไปเรื่องลอกบ้างครับ
อันนี้
นอก
อาจารย์ใครเรียนฟิสิกส์มาใครอาจารย์อาจารย์ท่านไหนสอนฟิสิกส์ มีไหม
ที่เหลือไปเรื่อง
มีแต่เคมี
เอาสองฟิสิกส์อะ
เคมี
สองฟิสิกส์เนี่ย บอกเขาดิ แล้วก็ไม่ก้าว
นะอันนี้
อายเขาไหมนะ
รีบเลย
มันเป็นตัวเกี่ยวกับเรื่องของรอกนะฮะรอกอันนี้เขาเรียกว่ารอกเดี่ยว
รีบเลย
ใช้ในการอำนวยความสะดวกในการยกสิ่งของที่ขึ้นขึ้นลงหรือว่าเป็นลิฟต์ยกอะไรประมาณนั้น ก็ใช้ได้นะครับตรงนี้ แต่ น้ำหนัก มันจะค่อนข้างที่จะหนักแต่อาจารย์ลองยก อาจารย์มาลองลองดึงดูว่ามันหนักหนักขนาดไหน หนักนะ นะอันนี้คือ ตัวที่ใช้ในการอำนวยความสะดวกแต่รอกตัวนี้เขาเรียกว่ารอกควง นะครับรอกควงคือใช้ในการทุ่นแรง นะครับ ในการทุ่นแรง นะเดี๋ยวอายกอันนี้เสร็จแล้วอาจารย์ลองดูว่า อันนี้มีแค่สองอันนะ แต่คราวนี้เราจะเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งและน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นถูกไหม อาจารย์คิดว่ามันจะอัน เบาหรือมันก็จะขนาดไหน อ่ะแล้วอาจารย์ลองยกตรงนี้ดู เบากว่าเยอะขนาดสองนะมันเบากว่าเยอะตัวนี้คือใช้ ใช้ในการตัวที่ คือทุ่นแรงเรา รอกแบบคู่น้ำหนักมันจะถ่ายเทกัน นะครับมันซึ่งจะถ่ายเทกันเยอะ แต่ตัวนี้มันจะไม่ถ่ายเทมากเพราะว่า คือน้ำหนักมันอยู่ที่เชือก นะแต่คราวนี้มีรอกที่มัน มันหนึ่งวงสวิงมัน ในความเข้าใจผมก็ไม่เก่งฟิสิกส์นะผมก็ไม่เก่งเท่าไหร่เราก็ไม่รู้เรื่องแต่เรารู้ว่า คือมันมันจะถ่ายเทน้ำหนักได้ดีกว่าตัวนี้นะครับเวลาเราใช้
อ่าต่อไปเราพวกคนจนเราไม่มีรอกโน้นเรามีรอกเชือกมาตรงนี้
นะแต่ต่อไปเราไป
นี่คือรอกเชือก ดูยากนะเดี๋ยวเราเราเรามาลองผูกดูตึงเป๊ะเลยไหมเรามาลองผูกดูมังนี้ อ่า สองพวงสองพวง ใครชอบที่ร่มเชิญที่ร่ม จับคู่เลย เราจะผูกต้นนี้ไปถึงต้นนี้ให้เชือกตึงนะ จับคู่ แก้เชือกที่พุง จับคู่คนหนึ่งถือปลายเชือกไว้สมมุติเป็นต้นไม้ ดู ดูนะ วางเขาบ้างที่เชือกนั่นนะโยมจะถือสองสามมือสาม ใจคอจะทำหลายอย่างในเวลาเดียวกัน โอเค เรียบร้อยนะเรียบร้อยเรียบร้อย จับเชือกที่เหลือเนี่ยสอดเข้าไป
เหยียบเหยียบใครเหยียบ
สอดเข้าไป สอดเข้าไปเฉยๆ พี่หนูว่าเอานิ้วขัดที ขัดขัดอย่างนี้ขัดนี้เออขัดอย่างนี้เออโอเคไหม
ขึ้นมา
โอเคไหมเอาอ้อมอ้อมอ้อมต้นไม้มาให้ลุงที
ทางนี้ทางนี้
อ้อมมา
ที่ขัดนี้
เอาอะไรมาขัดแทนนิ้วอีหนูมันทีเร็ว
ไม่งั้นนิ้วจะหัก
เออ ยังไม่ได้แต่งงานแต่งการเป็นตัวเป็นตนยังไง
เอาหานิ้วมา
เอาสอดเอาเอาอะไรสอดเข้าไปที่ลูกไม้ไม้ข้างล่าง
หามา ไม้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 
ไม้ข้างล่างมาสอดไม้ข้างล่างมาสอด
มันน้อยเดียวอะค่ะ
เออเนี่ยเอาเถอะเอานะฮึบ อ่า เรามีลอกแล้วใช่ไหมมีลอกแล้วสอดเข้าไปเลย นี่อ่าแต่นี้ตึงไหม ปล่อยปล่อยปล่อย ตึงไหมเนี่ยตึงไหม เราไม่มีลอกแบบเขาเราโจรเราใช้ลอกนี่ได้เห็นไหมดึงไปเรื่อยๆผูกที่ไหนผูกที่ไหน ต้องอ้อมมาอีกเที่ยวหนึ่ง แล้วก็มาผูกที่นี่ด้วยเงื่อนอะไรนะ อะไรไม้ไม้นะ
ไม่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 ต้องสอบเลยค่ะ
กระวัดไม้ โอเคตึงไหมลองลองดูที่ตึงไหม
อีกอีกรอบ
โอ้ย
อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ได้
เอ้ยเราเราพี่มองไม่เห็น
เป็นแล้วใช่ไหมเป็นแล้วปล่อยปล่อยลูกปล่อย